OXY Baby แบรนด์นี้เท่านั้นที่คุณแม่วางใจ
ในเรื่องของชุดเครื่องนอนเด็ก
เพราะเห็นแม่ๆหลายบ้านพูดกันปากต่อปากเลยเลยจัดมาเป็นชุดเลยค่ะ
แม่
ทั้งเบาะนอน หมอน พร้อมปลอก รวมทั้งหมอนข้างและปลอก ทั้งเซตเลยลายเดียวกันหมด และที่ขาดไม่ได้ก็คือผ้าห่มผ้าห่มนวมที่มีความบางเบาแต่อบอุ่น
ผ้า
และผ่านมาตรฐานการรับรองเครื่องนอนที่ประเทศเยอรมัน เบาะนอนหมอนพรีเมียมมากๆ มีความนุ่ม เนียน ลื่นสามารถถอดซักได้ทุกชิ้น
สาม
หรือผึ่งแดดผึ่งลมได้หมดค่ะลายผ้าน่ารักมากๆ
ลาย
มีให้เลือกหลายแบบหลายลายเลยยังช่วยทำให้ลูกน้อยนอนหลับสบาย
และ
หลับได้นานขึ้น การรองรับสรีระได้ดีมาก เหมาะกับทุกสภาพอากาศเพราะเขาระบายอากาศได้ดี ทุกชิ้นมีความนุ่มต่อต้านแบคทีเรีย และหายใจผ่านได้จริง ถูกใจคุณแม่บ้านนี้มากๆเลย เพราะบ้านเราใส่ใจเรื่องการนอนของลูกให้มีประสิทธิภาพ และน้องวินเทอร์เองก็คงชอบมากๆ เพราะหลับสบายปุ๋ยไม่มีตกใจตื่นเวลาตื่นน้องก็จะอารมณ์ดี
เป็น
เพราะได้นอนหลับเต็มอิ่ม ชุดเครื่องนอนที่คุณแม่ชอบและไว้วางใจมากๆ นุ่มสบายและปลอดภัยไร้กังวล ต้อง OXY Baby แบรนด์นี้เท่านั้นเลย